อ่ะกลุ่มนี้ก็จะพูดถึงกลไกของกระบวนการในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แล้วก็การคายน้ำจริงๆแล้วมันมาคู่กันเนาะแต่หลักๆแล้วนะคะ เดี๋ยว พอดีครูดูรายละเอียดแล้วมองเห็นรายละเอียดไม่ค่อยชัดนะคะ หนูในแต่ละกลุ่มนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวพอเรานำเสนอนะคะ ครบทุกกลุ่มแล้วนะคะ ถ้าหนูส่งลิงก์ไปใน YouTube นะคะ หนูก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะครูขอไปดูในเนื้อหาที่แต่ละกลุ่ม ทำมาก่อนเนาะเพื่อที่จะไปให้คะแนนในส่วนของเนื้อหานะคะ ที่เราเตรียมเนื้อหามาโอเคเนาะพูดถึงกระบวนการ กลไกของการเปิดปิดของปากใบนะคะแล้วก็พูดถึง ความเข้มข้นนะคะของสารละลายนะคะ มันมองไม่เห็นก็เลยมองไม่ชัดในเรื่องของสไลด์เลยขอดูรายละเอียดของสไลด์ใหม่หน่อยนะอ่ะทีนี้นะคะกลุ่มสุดท้าย2กลุ่มสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการลำเลียงนะคะสารอาหารแล้วก็ น้ำแล้วก็ธาตุอาหารเนาะกลุ่มที่5นะคะพร้อมแล้วขึ้นเลย จากกลุ่มที่5กมลเนตรลูก
สวัสดีค่ะ พวกหนูกลุ่มที่ห้าวันนี้จะมานำเสนอเรื่องการลำเลียงธาตุอาหารและการลำเลียงอาหารค่ะ
พืชทุกชนิดมีการลำเลียงน้ำและอาหารเพื่อการดำรงชีวิต น้ำและอาหารจากดินจะถูกดูดซึมผ่านรากขน แล้วลำเลียงแยกกันผ่านเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและเนื้อเยื่อลำเลียงอาหาร เนื้อเยื่อเหล่านี้จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันในพืชแต่ละชนิดค่ะสำหรับการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจะเริ่มต้นจากบริเวณปลายราก โดยเซลล์ผิวของรากบางส่วนจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นรากขน เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับ รากในการสัมผัสน้ำและธาตุอาหาร เพื่อให้การดูดน้ำและธาตุอาหารได้มากขึ้น โดยเซลล์ที่อยู่บริเวณนอกสุดเรียกว่าเซลล์เอพิเดอร์มิสค่ะ ต่อไปเรามาดูความสำคัญของธาตุอาหารกันเลยค่ะ ความสำคัญของธาตุอาหารนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่ามีแค่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แต่จริงๆ แล้วในดิน มันมีธาตุอาหารมากมายหลายชนิด ซึ่งก็จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นกัน เพราะว่าพืชยังต้องการแร่ธาตุวิตามิน เพื่อว่าจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของต้นไม้ค่ะ แล้วก็ต่อไปเชิญไปดูการลำเลียงธาตุอาหารและการลำเลียงอาหารได้เลยค่ะ
ค่ะ การลำเลียงธาตุอาหารและการลำเลียงอาหารนะคะ ก็จะประกอบด้วย2เนื้อเยื่อใหญ่ๆค่ะ ได้แก่ ไซเลมและโฟลเอมค่ะ ไซเลมนะคะจะเป็นเนื้อเยื่อที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจากรากไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ จะประกอบด้วย4เนื้อเยื่อได้แก่เวสเซล เทคีป พาเรนคิมา และสเตอเรนคิมาค่ะ ส่วนโฟลเอมนะคะ จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารที่สังเคราะห์จากใบ จะส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ จะประกอบด้วย ซิปฮิล คอมพาเนียน พาเรนคิมา และสเตอเรนคิมาค่ะ
ค่ะ การลำเลียงน้ำนะคะจะเกิดขึ้นเมื่อสารละลายนอกรากมีความเข้มข้นต่ำมากกว่าในรากค่ะ โดยใช้กระบวนการแบบออสโมซิสค่ะ การลำเลียงธาตุอาหารนะคะ ถ้าธาตุอาหารในดินมีมากกว่าในราก พืชจะใช้กระบวนการแพร่ค่ะ แต่ถ้าธาตุอาหารในดินมีน้อยกว่าในราก พืชอาจจะต้องใช้วิธีอื่นที่ใช้พลังงานแทนค่ะ
การลำเลียงธาตุอาหารนะคะ ก็จะประกอบด้วย3แรงค่ะ ได้แก่ 1 แรงดันราก แรงดันรากก็จะทำให้น้ำเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องนะคะ จากรากไปสู่ไซเลม ไปจนถึงปลายยอด แรงดันนี้เกิดจากการออสโมซิสของน้ำภายในดินค่ะ 2 นะคะ แรงคาพิลลารีค่ะ แรงนี้จะเกิดจากการดึงดูดระหว่างโมเลกุลของน้ำด้วยกันเอง และการยึดติดของโมเลกุลน้ำกับ พื้นผิวค่ะ หรือ ผนังเซลล์ในท่อลำเลียงค่ะ 3 นะคะ แรงดึงจากการคายน้ำ แรงนี้จะทำให้น้ำถูกดูดขึ้นไปจากราก เพื่อไปทดแทนส่วนที่พืชได้สูญเสียน้ำไปค่ะ
ต่อไปการลำเลียง
อันนี้นะคะก็จะเป็นกระบวนการของการลำเลียงอาหารแต่ละชนิดค่ะ ก็จะเป็นดังภาพค่ะ
รูปแรกจะเป็นการลำเลียงน้ำนะคะ รูปแบบของการเคลื่อนที่ก็จะมีอยู่2แบบค่ะ แบบแรกคือเป็นแบบ apoplast นะคะ คือน้ำจะเคลื่อนที่ผ่านช่องทางช่องว่างระหว่างเซลล์ค่ะ แบบที่2คือ symplast symplast คือการที่น้ำเคลื่อนที่ผ่านเซลล์หนึ่งสู่เซลล์หนึ่งทางไซโทพลาซึม แบบนี้เรียกว่า plasmodesmata ค่ะ เข้ามาในเซลล์ endodermis ก่อนเข้าสู่ไซเลมค่ะ เมื่อน้ำเคลื่อนที่มาถึงผนังเซลล์ endodermis จะพบกับ Casparian strip กั้นอยู่เพื่อที่ไม่ให้น้ำเข้าผ่านผนังเซลล์ น้ำจึงต้องเข้าทางไซโทพลาซึมจึงจะเข้าในไซเลมได้ค่ะ ต่อไปเชิญไปดูการลำเลียงในแบบอื่นๆได้เลยค่ะ
ค่ะการลำเลียง ก็แบ่งเป็นสองอย่างนะคะคือการแพร่ การแพร่ก็คือการลำเลียงสารผ่านเนื้อเยื่อส่วนต่างๆค่ะจากเซลล์ของใบสู่เซลล์ข้างเคียงกันต่อกันเป็นทอดๆค่ะเป็นการกระจายอนุภาคของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำค่ะ การลำเลียงแบบใช้พลังงานนะคะคือการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ จากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงค่ะซึ่งอาศัยพลังงานที่ได้จากการ หายใจระดับเซลล์ค่ะและโปรตีนตัวพาในการลำเลียงค่ะ
ก็มาต่อที่โครงสร้างและระบบการเรียงตัวของท่อส่งน้ำและอาหารในพืชค่ะ ส่วนของรากก่อนนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่ไซเลมเรียงตัวคล้ายดาวหลายแฉกค่ะ จะอยู่บริเวณกึ่งกลางของราก ส่วนโฟลเอมจะแทรกอยู่ระหว่างไซเลมค่ะ
ส่วนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะมีไซเลม ล้อมรอบอยู่รอบพิษค่ะ ซึ่งพิษจะเป็นตัวกลาง ที่อยู่ส่วนกลางของรากค่ะ และจะมี โฟลเอมที่แทรกตัวอยู่ระหว่างไซเลมค่ะ
ก็มาต่อที่ส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ จะมีไซเลมและโฟลเอมอยู่รวมกันอย่างกระจัดกระจายทั่วลำต้นค่ะ ส่วนลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ จะมีไซเลมและโฟลเอมรวมตัวอยู่ด้วยกันอย่างเป็นระเบียบอยู่รอบลำต้นค่ะ โดยที่จะมีโฟลเอมเรียงตัวอยู่ด้านนอก และไซเลมเรียงตัวอยู่ด้านในค่ะ และจะมีเนื้อเยื่อแคมเบียมแทรกอยู่กึ่งกลางระหว่างไซเลมและโฟลเอมค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เมื่อกี้ครูลืมเปิดไมค์นะคะ กลุ่มที่ 5 ก็พูดถึงกระบวนการในการลำเลียงนะคะ ทั้งของน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายนะคะ ว่าจะมีวิธีการหรือกลไกในการลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุอย่างไรอ่ะกลุ่มสุดท้ายเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วัดเลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวณัฐนิชา ผลิการเลขที่ 11ค่ะ
จ้า เหมือนพิชยาไม่ได้เปิดไมค์อ่ะ ใช่ปะลูก
อาจารย์ได้ยินไหม
พิชยาแนะนำตัวใหม่ลูกหนูไม่ได้เปิดไมค์เมื่อกี้นี้โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยามลีเลขที่21ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุปรียา ทับพุ่ม เลขที่25ค่ะ
โอเคจ้า
วันนี้กลุ่มที่ 6 จะมานำเสนอเรื่องการลำเลียงธาตุอาหารและการลำเลียง การลำเลียงน้ำเกิดขึ้นเมื่อสารละลายนอกราก ต่ำกว่า เข้มข้นต่ำกว่าในราก น้ำในดินมีมากกว่าในราก โดยใช้กระบวนการออสโมซิส การลำเลียงธาตุอาหาร ธาตุอาหารมีมากกว่าราก จะใช้กระบวนการแพร่ ส่วนธาตุอาหารน้อยกว่ารากจะใช้พลังงานแทนค่ะ การเคลื่อนที่ของธาตุอาหารเข้าสู่พืช การเคลื่อนที่ของพืชอาหารเข้าสู่พืชนั้นแตกต่างจากน้ำ ในขณะที่โมเลกุลของน้ำเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดย ออสโมซิสผ่าน ไม่สามารถผ่าน การแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ เนื่องจากอยู่ในรูปแบบของ ไอออนชนิดต่างๆ การลำเลียงอาหาร
เพื่อนบอกเอ้า น่าจะยังไม่เสร็จสไลด์ที่แล้ว
การมัดท่อลำเลียงอาหารคือไซเลมและโฟลเอมเรียงตัวกันเป็น จะเรียงตัวแตกต่างกันไปตามส่วนต่างๆของพืช ไซเลมจะมีเทสทิสเวสเซลพาเรนคิมาสกลอเรนคิมา ส่วน โฟลเอมมี ซีฟเทล คอมพาเนียนพาเรนคิมาสกลอเรนคิมาค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของกระบวนการลำเลียงนะคะ การลำเลียงเป็นการทำงานแบบประสานกันของกลุ่มเนื้อเยื่อในมัดท่อลำเลียงค่ะ เพื่อนำส่งน้ำและแร่ธาตุนะคะ ไปยังกลุ่มเนื้อเยื่อเป้าหมายค่ะ โดยระบบการลำเลียงของพืชนะคะจะมีอยู่2หลักการนะคะ คือ 1 การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ จะลำเลียงผ่านทางท่อลำเลียงนะท่อลำเลียงไซเลมค่ะ โดยจะมีทิศการลำเลียง จากรากขึ้นไปสู่ใบนะคะ แล้วก็น้ำและแร่ธาตุที่ได้เนี่ยก็จะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงต่อไปค่ะ2นะคะโฟลเอมจะทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกลูโคสนะคะ จะนำส่งจากแหล่งสร้างหรือว่าใบเนี่ยนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของพืช รวมถึงการนำไปเก็บสะสมไว้ที่ใบรากแล้วก็ลำต้นค่ะ ทิศการลำเลียงอาหารนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกทิศทางเลยค่ะ
ต่อมานะคะเป็นความสำคัญของธาตุอาหารค่ะ พืชต้องการธาตุอาหารเพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะในการดำรงชีวิต ซึ่งธาตุอาหารหลักที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็จะมีคาร์บอนไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนค่ะ สามารถพบได้ในโครงสร้างและองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้นะคะจะได้รับจากน้ำดินแล้วก็อากาศค่ะในอากาศจะเป็นรูปแบบของแก๊สต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีธาตุอื่นๆอีกนะคะที่เป็นองค์ประกอบของโครงสร้างและก็กระบวนการเมตาบอลิซึมค่ะ ถ้าขาดธาตุอาหารเหล่านี้ไปจะทำให้เกิดความผิดปกติต่อการเจริญเติบโตหรือการสืบพันธุ์นะคะ จนทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่หรือไม่ครบ วงวัฏจักรของชีวิตค่ะ ธาตุอาหารนะคะ พืชต้องการธาตุอาหารแต่ละชนิดไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มนะคะ ก็จะมีหนึ่งธาตุอาหารหลักนะคะธาตุอาหารหลักจะเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมากๆค่ะ จะมีอยู่7ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ แล้วก็ซิลิคอนค่ะ สองนะคะจะเป็นธาตุอาหารรองค่ะธาตุอาหารรองเป็นธาตุที่เป็นธาตุอาหาร กันปริมาณ มีแปดชนิดนะคะได้แก่ คลอรีนเหล็ก สังกะสีโบรอนแมงกานีสทองแดง โมลิบดีเนียมแล้วก็นิกเกิลค่ะ จากตารางนะคะสามารถแบ่งธาตุอาหารที่พืชต้องการออกได้เป็นสี่กลุ่มนะคะก็จะมีกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่เป็นองค์ประกอบของ คาร์บอนในพืชค่ะจะมีไนโตรเจนแล้วก็ซัลเฟอร์ค่ะ ไนโตรเจนนะคะก็จะเป็นองค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการสะสมพลังงานและการรักษาโครงสร้างค่ะ จะมี ซิลิคอนแล้วก็โบรอนค่ะ อย่างซิลิคอนนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับสมบัติของพลังผนังเซลล์ค่ะ โบรอนก็จะเกี่ยวกับการยืดยาวของเซลล์นะคะ ต่อมาค่ะกลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มที่ทำงานในรูปของไอออนค่ะจะมีโพแทสเซียมแคลเซียม แมกนีเซียม คลอรีนแล้วก็สังกะสีค่ะ อย่าง โพแทสเซียมนะคะจะเกี่ยวข้องกับ การควบคุมความเต่งของเซลล์ค่ะ แมกนีเซียมจะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ค่ะ ต่อมานะคะกลุ่มสุดท้ายค่ะเป็นกลุ่มที่สี่ค่ะจะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนนะคะจะมีเหล็ก แมงกานีส ทองแดงนิกเกิลแล้วก็โมลิบดีนัมค่ะ อย่าง เหล็กกับ แมงกานีสนะคะจะเป็นเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ เหล็กและ เหล็กกับทองแดงนะคะก็จะเป็นองค์ประกอบของไซโทโครมค่ะ
ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของการลำเลียงอาหารกันนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการศึกษาการเคลื่อนย้ายอาหารในพืช นักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่ามาเซโล มันพิจิ พบว่าพืชมีการลำเลียงอาหารผ่านทางโพลเอม จากการทดลองคว้านเปลือกของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ชนิดหนึ่ง ให้รอยคว้านมีระยะห่างกันประมาณ 2 เซนติเมตร และลอกเปลือกบริเวณรอยคว้านออก ในระยะหนึ่งพบว่ามีการพองตัวบริเวณลำต้นเหนือรอยคว้าน ในเวลาต่อมา ทีจีเมสัน และอีเจมัสเคล พบว่าการคว้านเปลือกไม่ได้มีผลต่อการคายน้ำ เนื่องจากไซเลมยังคงสามารถลำเลียงน้ำผ่านไปได้ ส่วนการที่ลำต้นเหนือรอยคว้านมีการพองตัวนั้น เนื่องจากมีการสะสมน้ำตาล ที่ไม่สามารถลำเลียงผ่านทางโพลเอมมาสู่ด้านล่างได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการกลไกการลำเลียงอาหารกันนะคะ โดยเราจะอธิบายตามลำดับหมายเลขนะคะ เริ่มจากหมายเลขที่ 1 ซูโครสออกจากแหล่งสร้างเข้าสู่ sieve tube member ความเข้มข้นของสารละลายใน sieve tube member จึงสูงขึ้น ชลศักย์จึงลดต่ำลง ตำแหน่งที่ 2 น้ำจากเซลล์ข้างเคียงและ vessel member จึงเข้าสู่ ซึ่งมีชลศักย์สูงกว่าจึงเข้าสู่ sieve tube member โดยการออสโมซิส ทำให้ความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างสูงขึ้น ตำแหน่งที่ 3 เมื่อความดันสูงขึ้นทำให้สารละลายใน sieve tube member ที่มีซูโครสอยู่เคลื่อนที่จาก sieve tube member บริเวณแหล่งสร้าง ไปยัง sieve tube member บริเวณแหล่งรับที่มีความดันต่ำกว่า ตำแหน่งที่ 4 ซูโครสเคลื่อนที่ออกจาก sieve tube member เข้าสู่เซลล์ในเนื้อเยื่อบริเวณแหล่งรับ ทำให้ความเข้มข้นของสารละลายใน sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างแหล่งรับ ต่ำ ลดต่ำลง ชลศักย์จึงสูงขึ้น ตำแหน่งที่ 5 เมื่อชลศักย์สูงขึ้น น้ำจาก sieve tube member จึงเคลื่อนที่ออกสู่เซลล์ข้างเคียงและ vessel member ทำให้ความเข้มข้นของสารละลายใน sieve tube member บริเวณแหล่งรับลดต่ำลง ซึ่งยังคงความแตกต่างของความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างกับแหล่งรับ การเคลื่อนที่ในโพลเอมจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ สรุปได้ว่าน้ำตาลบางส่วนที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในคลอโรพลาสต์ จะถูกลำเลียงออกมาในไซโตพลาซึมแล้วเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลซูโครส จากนั้นจะเคลื่อนย้ายจากบริเวณแหล่งสร้างไปยังโพลเอมและถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ ผ่านทาง sieve tube นั่นเองค่ะ คำอธิบายนี้เป็นของนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันที่ชื่อว่าแอนส์มึน ได้อธิบายไว้ในปีพ.ศ. 2473 ค่ะ กลุ่ม 6 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคนะคะนำเสนอครบทุกกลุ่มแล้วนะคะ ก็ถ้าเราดูรายละเอียดโครงสร้างนะคะ แล้วก็เปิดหนังสือเรียนตามควบคู่ไปด้วย หนูก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละกลุ่มก็จะมีกระบวนการในการนำเสนอนะคะ โดยยึดตามในเนื้อหาก็คล้ายๆกันเนาะก็จะพูดถึงกลไกในแต่ละหัวข้อที่ได้รับมอบหมายไปนะคะ
ครูเปิดดูก่อนครูจำ
อันนี้นะคะส่วนของกระบวนการในการนำเสนอในภาพรวมนะคะ พูดถึงในภาพรวมเนาะส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะมีกระบวนการในการนำเสนอที่เตรียมความพร้อมในการนำเสนอมาเนาะบางคนใช้วิธีการในการอัดคลิปวิดีโอนะคะ บางคนใช้วิธีการในการทำเป็น PowerPoint เหมือนที่ครูสอนหนูนี่แหละนะคะ แล้วก็อธิบายนะคะ จะเปิดกล้องหรือไม่เปิดกล้องก็เป็นกระบวนการของกลุ่มนะคะ แต่อย่างน้อยนะคะ ก็ให้เตรียมความพร้อมในการนำเสนอมา จริงๆแล้วให้เปิดกล้องเนาะในการนำเสนอ present เพื่อจะได้เห็นหน้ากันนะคะ ทีนี้ในส่วน ที่ใช้คำว่าเสนอแนะเนาะจริงๆแล้วทุกกลุ่มนำเสนอแล้วก็เตรียมเนื้อหานะคะ ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ เผื่อว่าเจอกันในครั้งหน้าเราต้องมีกระบวนการในการนำเสนออีกนะคะ ก็อยากจะให้แต่ละกลุ่มเนาะ จริงๆทำสื่อมาค่อนข้างดีมากนะคะหนูนะทำสื่อมาค่อนข้างดีรูปภาพที่ใช้ในการประกอบค่อนข้างชัดเจนเนาะแล้วก็ พูดถึงกลไกนะคะของในเนื้อหานั้นๆได้อย่างชัดเจนนะคะแต่ มันมีไม่กี่กลุ่มเองลูกที่ยกตัวอย่างจากรูปภาพที่นำเสนอมานะคะ ก็คือเตรียมความพร้อมในการนำเสนอมาแต่ว่าหนูไม่ได้อธิบายสื่อประกอบไปด้วยเนาะก็ฝากเอาไว้สำหรับในการนำเสนอครั้งต่อๆไปเนาะไม่ใช่ว่านำเสนอในรายวิชาครูวิชาเดียวแหละนะคะก็ให้หยิบยกนะคะ รูปภาพหรือสื่อที่หนูเตรียมทำมาอย่างดีเนี่ยเอามาอธิบายรายละเอียด ประกอบด้วยนะคะมันจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ ใน แต่ละกลุ่มที่นำเสนอนะคะก็เดี๋ยวครูขออนุญาตไปดูจากสื่อที่เราเตรียมมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ส่งสื่อมาบางคนทำเป็น YouTube หนูก็ส่งลิงก์มาก็แล้วกันนะคะขอไปตรวจในส่วนของเนื้อหาตรงนั้นก่อนรวมกับส่วนที่ครูจดรายละเอียดเพื่อให้คะแนนมานะคะเดี๋ยวจะไปให้คะแนนในแต่ละกลุ่มนะคะก็จะไม่ตัดต่ำหรอกนะคะเพราะว่าเป็นการที่เด็กๆจะได้เตรียมความพร้อมอย่างน้อยในการใช้วิธีการในการนำเสนอลูกอย่างน้อยหนูจะได้ศึกษาในเนื้อหานั้นๆที่เราได้รับมอบหมายอาจจะเป็นเนื้อหาที่มันไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีโครงสร้างรายละเอียดซับซ้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ได้ฝึกนะคะเอากลับไปทบทวนในเนื้อหาที่เราได้รับมอบหมายก่อนแล้วก็ฟังจากที่เพื่อนต่างกลุ่มนำเสนอมานะคะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการสรุปเนื้อหานะคะอาจจะมีการนอกเหนือหรืออาจจะมีเนื้อหาที่คล้ายคลึงกันเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของทฤษฎีก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะเป็นการสรุปในภาพรวมโดยครูอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้ง4หัวข้อนะคะ ไล่มาเลยค่ะตั้งแต่กลไกของกระบวนการในการน้ำ มีการลำเลียงของพืชอย่างไรนะคะจากนั้นมีการ แลกเปลี่ยนแก๊สอย่างไรหรือการคายน้ำอย่างไรรวมไปถึงกลไกสุดท้ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของการลำเลียง แร่ธาตุลำเลียงน้ำแล้วก็ลำเลียงอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือส่วนหลักๆที่พืชต้องนำมาใช้นะคะจากนั้นก็ มาควบคู่กันเลยนะคะพอนำเสนอเสร็จอย่างที่แจ้งให้ทราบว่าเก็บคะแนนนะคะในส่วนของ part สื่อก็คือตัว PowerPoint ที่หนูทำมาอย่างของกลุ่มของพัทรภูมิก็จะเป็นสื่อวิดีโออย่างของกลุ่มอื่นก็จะเป็นสื่อ PowerPoint ถูกไหมคะก็จะแบ่งเป็น5คะแนนตามเนื้อหานะคะไปดูเนื้อหาหนูครบไหม2ก็คือสื่อของส่วนของการนำเสนอวันนี้นะคะในการนำเสนอวันนี้ก็ไปดูย้อนกลับไปตาม ตัวสไลด์นะคะที่ครูส่งไปให้องค์ประกอบหนูครบไหมนะคะก็รายละเอียดตามนั้นจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการในการสอบเพราะฉะนั้นก็คืออาทิตย์หน้าจะเป็นการสรุปโดยครูอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ใจว่าใน2ชั่วโมงที่เจอกันในวันจันทร์กับวันพุธ2ชั่วโมงจะสรุปเนื้อหาครบไหมในส่วนของ4หัวข้ออาจจะไปไวเพราะว่าเด็กๆมีพื้นฐานของการนำเสนอมาอยู่แล้วนะคะจากนั้นก็เตรียมตัวในการสอบนะคะสอบเก็บคะแนนในส่วนของหน่วยที่10นะคะเตรียมความพร้อมเอาไว้เนาะก็อ่านทบทวนในส่วนของเนื้อหาเอาไว้นะคะเพื่อที่จะใช้ในการสอบข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบอย่างที่ทุกครั้งที่เคยสอบไปนั่นแหละเนาะก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเก็บแล้วก็จะเอาคะแนนมารวมกันแล้วก็จะเปิดคะแนนให้เราดูในส่วนของคะแนนหน่วยที่10นะคะ ในส่วนของ วันพุธนะคะเนื่องจากครูยกยอดมาเพื่อใช้ในการนำเสนอในภาพรวมในครั้งนี้แล้ววันพุธก็ไม่มีกระบวนการในการเรียนการสอนนะคะก็แจ้งให้เราได้ทราบว่ายกจากวันพุธมาเรียนวันนี้แล้วเนาะแล้วก็เจอกันอีกทีก็คือวันจันทร์หน้านะคะจะได้ เตรียม อ่านหนังสือไว้ด้วยนะคะล่วงหน้านะเด็กๆ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน